เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับสวัสดีครับผมเจอกันแล้วครับผมกับเอซ่าเข้าครัวครับผมวันนี้จะมาทำแบบเมืองๆครับผมแต่เปลี่ยนเนื้อเป็นไส้ครับผมวันนี้จะมาทำเมนู แกงอ่อมไส้อ่อนครับผมเอามาดูส่วนผสมในการทำเลยครับผมแกงอ่อมไส้อ่อนครับผมมาดูนะครับผม นี่คือ หลักๆครับผมนี่ครับผม ไส้อ่อนครับผมแบบเดี๋ยวยวงๆใหญ่ๆนะครับผมวันนี้ จะมาทำไส้ ไส้อ่อนแกงอ่อมนะครับผมวัตถุดิบก็มีนี่นะครับผม ต่อไปครับผมจะมีส่วนผสมก็คือน้ำมันครับผม พริกแห้งครับผม กระเทียมครับผม รสดีครับ พะนอครับผมพะนอกับแป้งหวานหรือว่าผงชูรสครับผม นี่น้ำปลาร้าครับผมนี่ปลาร้าเป็นตัวนะครับผมตัวครับผม นี่ครับผมเอ่อเป็นตัวน้อยๆนะครับผมเป็นปลาซิวนะครับผม น้ำฮานะครับผมผักส้มผสมก็มีนะครับผม ผักชีครับผม ต้นหอมนะครับผมแล้วก็ ผักชีครับผมนี่ผักชีฝรั่งนะครับผมนี่ผักชีไทยนะครับเนาะ หากที่จะไปทิ้งนะผมต้องเอาใส่แกงนะครับผมเพิ่มความหอมครับผม ใบมะกรูดครับผม ขมิ้นครับ ข่าครับผม ใบจานครับผม นี่ครับ ตะไคร้ครับผม ส่วนผสมวิทยาครับผมการทำแกงอ่อม ไส้อ่อนครับผมเรามาเริ่มทำกันแล้วครับผมก่อนอื่นเราไปต้มน้ำเพื่อเราจะมาต้มไส้อ่อนกันครับผมไปครับผมก่อนอื่นเราตั้งหม้อแล้วครับผม ช่วงนี้ฝนตกนะครับผมเนาะหรือมีจ้องน้อยๆนะครับ อืม ตั้งกระทะเสร็จครับผมเอามาใส่น้ำแล้วครับผม เพื่อเราจะมานี่ครับ ลวกไส้ครับผม ลวกไส้ก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะจะแกงนะครับผมเพราะว่าไส้เราต้องเอาเมือกเอา ขี้มันออกก่อนนะครับผม แล้วก็ให้มันเปื่อยเวๆครับผม รอน้ำเดือดครับผมเดี๋ยวเรามาใส่ไส้เพื่อเราจะต้มกันครับผม น้ำก็เริ่มเดือดแล้วผมเอามาทุบจากไฟครับผม เพื่อแก้คาวนะครับผมเนาะ นี่ครับผม รอเสร็จแล้วครับผมมาเอามาใส่ในหม้อเลยครับผม นี่ครับใส่ในหม้อนะครับผมเพื่อแก้ความคาวแล้วครับผมขอต้ม ไส้ก่อนนะครับผม เพื่อดับกลิ่นคาวก่อนนะครับผม นี่รอไส้แห้วๆหมอกงบๆพอดีครับผมเดี๋ยวเรามาซอยติดนิดหน่อยแล้วเรามา ตำน้ำพริกแกงอ่อมกันเลยครับผม ครับผมตอนนี้ไส้อ่อนเราก็ได้หัวหมกพอดีพอดีแล้วครับผม เราตักขึ้นรอให้มันเย็นเรามาซอยเป็นแว่นๆนะครับผมพอดีคำของเรานะครับผมไป เราไป ผึ่งให้มันเย็นก่อนครับผมแล้วเรามาซอยกันครับผม ใส่ในหม้อก่อนนะครับผม พักให้มันเย็นก่อนนะครับผม ครับผมก่อนจะมาซอยนะครับผมเราไปตำน้ำพริกแกงอ่อมกันเลยครับผมครับผมเรามาตำน้ำพริกแกงอ่อมกันแล้วครับผมก่อนอื่นเรา ซอยเครื่องเคียงที่เราจะตำพริกไว้ก่อนนะครับผม ก่อนอื่นเราซอยนะครับผม จะไคร้ครับผม ตอนนี้เราซอยเสร็จแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปครับ ข่าครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปเป็นขมิ้นครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไป เรามาตำพริกครับผม เรามาตำพริกแกงอ่อมกันเลยครับผมก่อนอื่นเราใส่กระเทียมครับผม กับพริกแห้งครับผม แล้วเรามาตำกันเลยครับผม มาคลุกเคล้ากันเลยครับผม แล้วผมขอตัวกันนะครับผมการตำให้ละเอียดแล้วเสร็จแล้วเราก็มาใส่จะไคร้ข่าขมิ้นกันครับผมตำพริกเหลืองแล้วครับผมเราลืมขั้นตอนไปครับผมส่วนผสมผมกะปิครับผมผมลืมครับผมใส่กะปิลงไปครับผมแล้วก็ ใส่ ปลาร้าครับผมนี่ครับ โอ้โหปลาร้าปลาร้า เป็นตัวๆแล้วครับผม อืมหอมมากๆครับผมน้ำปลาร้าครับผม แล้วเราก็ตำต่อไปนะครับผม เราตำส่วนผสมฮะกะปิเข้ากันแล้วครับผมเราใส่ข่าขมิ้นจะไคร้กันแล้วครับผม ใส่เสร็จแล้วครับผมเรามาตำกันแล้วครับผม ผมตอนนี้เราก็ตำพริกเสร็จแล้วครับผมนี่ครับพริกแกงอ่อมครับผมต่อไปตอนนี้ไส้เขาเริ่มจะเย็นแล้วครับผมเรามาซอยไส้กันเลยครับผม ตอนนี้เราตำพริกเสร็จแล้วครับผมเรามาเริ่มซอยนี่ครับผม ไส้อ่อนกันครับผม นี่ครับผมซอยครับผมเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผมคือไส้อ่อนครับผมหนึ่งกิโลครับผมอันนี้กิโลหนึ่งนี่ประมาณหกสิบบาทครับผมได้เยอะมากๆครับผม ไปเอามาคั่วพริกคั่ว น้ำมันกับคั่วนี่กันนะครับผมไส้อ่อนกันแล้วครับผมเพื่อจะมาทำแกงอ่อมครับ ครับผม ตอนนี้เราใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วนะครับผมเนาะ เรารอให้มัน รอให้น้ำมันแห้งหน่อยครับผมเราเติมน้ำหน่อยครับผมแล้วเรามาใส่ผักช่วงสุดท้ายกันครับผม ผมตอนนี้เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเรารอให้ไส้มันเปื่อยครับผมช่วงนี้เรามาซอยผัก รอไปก่อนครับผม ซอยแล้วครับผมนี่ผักชีฝรั่งนะครับผม ต่อไปครับผม ผักชีต้นหอมครับผม นี่ครับผม ความอร่อยความหอมอย่าลืมครับผมเอาใส่ในแกงนะครับผม นี่ครับ จีของป้อมครับผมต่อไปเอามาซอยนี่ครับผม ผักชีครับผมผักชี ผมต่อไปครับผม ใบมะกรูดครับผม ที่เรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปนะครับผมใบจันครับผม นี่ใบจันนะครับผม ครับผมไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรารอแกงเดือดสักครู่แล้วเรามาใส่ผักกันครับผมเดี๋ยวผมตอนนี้ผมเติมน้ำไปรอบสองแล้วนะครับผมดูครับผมโอ้ เริ่มเปื่อยแล้วครับผม เอามาใส่ผักกันเลยครับผม นี่นะครับผม เอาใส่ผักชีฝรั่งเลยครับผม ผักชีเนี่ยเราปิดตอนท้ายนะครับผมเอาใส่ทีหลังครับผม เอามาปิดท้ายด้วยผักชีครับผม โรยหน้าเลยครับผม ครับผม แกง แกงอ่อมครับผม แกงอ่อมไส้อ่อนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเจอเห็นรอสักครู่เรามาตักใส่จานกันเลยครับผม ครับผมเรามาดูกันแล้วครับผม โอ้โหสุดยอดมากๆครับผม นี่เรามาตักใส่ถ้วยแล้วครับผม นี่ครับแกงอ่อมครับผมไส้อ่อนครับผม ดูความเปื่อยครับ อืม โอ้โหไส้อ่อนครับผม ที่กันนี่โอ้โหสุดยอดมากๆครับผม เตะดังเลยครับผม ที่เรียบร้อยแล้วครับผม เอฟ ซี ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แกงอ่อมไส้อ่อน เรามากินกันครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันครับผมในช่วง เอซ่าชวนแดกครับผมไป
A few moments later.
กราบสวัสดีครับผมเอซ่าเข้าครัวมาแล้วครับผมมากับเมนูนะครับผม แกงอ่อม ไส้อ่อนครับผม มาแล้วเสร็จแล้วครับผมมาเอามากินกันครับผมหิวข้าวแล้วครับผม โอ้กว่าจะเยอะแล้วครับผมกว่าจะได้ตุนจะแล้วนะครับเนาะ ใช้เวลาตุนเมินครับผมต้มมาเพื่อมันเปื่อยนะครับเนาะ มามากินข้าวกันครับผมข้าวนึ่งร้อนๆครับผม เหมาะๆครับผมอืมผักกระมีกระใบจานนะครับผม เผ็ดแล้วเผ็ดแหมครับผมมา เอามาลุยกันแล้วครับผม ข้าวนึ่งนี่จริงผมกินมาได้นะครับผม มันจุกเนาะ มาได้หุงข้าวเจ้าครับผม จำเป็นแล้วครับผมมา แล้วซื้อกันครับผม อืม ไส้อ่อนนะครับผมมันมีสองอย่างนะครับเนาะ มันมีแบบขมและแบบหวานนะครับผม ดูง่ายๆครับผม ถ้าเป็น เราสามารถมีกลิ่นเนาะถ้าไปซื้อเนาะ กินมาเป็นสีขาวแบบนมขาวๆนะครับผมมันหวานครับ ถ้าออกเหลืองๆนี่มันจะขมครับผมอย่างเงี้ยครับออกเหลืองๆมันจะขมนะครับผม มันต้องใส่ดีครับผมเอามา แกงอ่อมใส่ดีครับมันต้องใส่แล้วครับเอาแบบนี้ครับ ขมพอดีพอดีแล้วครับผม อืม ไปจังครับผม อืม ยุงกันนักครับผม ก็จะตูดแล้วนะครับนะ จะมีเสียงหมารบกวนหน่อยนะครับผม เหมือนเดิมครับผม อยู่บ้านแม่ก่อนนี่มาเดินทำแผนหน่อยครับผม มีคนเข้าคนออกครับ อืม เหมาะเลยครับผมเอานะครับ แบบนี้ครับ ดูครับเปื่อยครับผม เนี่ยลำครับผม อืม มีความมัน ความเหนียวครับผม กินตัวจบยุงตัวครับผม อืม ที่ไส้กับขมเกินนะครับผม ถ้าคนมามักนะครับผม ต้องถามเปิ้ลนะครับผมอย่างนี้มันจะขมนะครับ เพราะว่าผมมักขมนะ มาขมแล้วดีกว่าครับผม ครับ อืม ยุงก็นักครับผม อืมก็อยากกับเขาขอยากครับผม อ๋อ ยุงก็นัก อืม ครับผม เอฟ ซี ครับผมมาไหวแล้วครับผมยุงครับผม ยายมือนี่นะครับผม ขอฝากครับผม แกงอ่อมไส้อ่อนนะครับผมเหมาะครับผม ผมขอตัวไปกินตั้งบนบ้านครับผม ช่วงท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกดติดตามกด subscribe ผมนะครับผม เมนูนี้ เป็นเมนูแกงอ่อม ไส้อ่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมจะซื้ออย่างต้องถามแม่แกงก่อนนะครับผมว่าไส้อ่อนว่าไส้ขมนะครับผม ไส้ขมว่าไส้หวานนะครับลืมไป ขอเปิ้ล ปาดดูนะครับผมว่าเป็นน้ำสีขาวว่าเป็นสีเหลืองนะครับผมเนาะ ช่วงท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ครับผมลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ ยุงครับผมบ่ไหวครับโอ้